คืออะไรวะเนี่ย
วันก่อนไปถ่ายละคร แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบเนี้ย ในละครนะ
อ๋อ
ไม่มันยังไม่เยอะขนาดนี้เลย ครับผม
มางานสุขภาพเป็นไงบ้างคะพี่กบ
ดีครับดีครับได้เจอคุณหมอเยอะแยะ แล้วก็มีหลาย ๆ บูธที่ออกทำกิจกรรมให้เรามาดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็โดยเฉพาะ อายุขนาดนี้แล้วด้วยวัยขนาดนี้แล้วด้วยมันก็ต้องคงต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่ง
ค่ะแต่แข็งแรงดีนะพี่กบ
ครับ
ผมแข็งแรงดีครับครับ
ช่วงนี้โควิดกลับมาต้องดูแลตัวเองเยอะไหมคะ
อันนี้ฝาก น้องๆสื่อมวลชนเลยนะครับ คุณแม่เพิ่งเป็น
อืม
คือตอนนี้ทุกคนชะล่าใจว่าโควิดมันเบานะฮะแต่จริงๆแล้วต้องใส่ใจให้กับผู้ใหญ่อายุ80 70 ขึ้นไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว คืออย่าชะล่าใจว่าเป็นหวัดเฉยๆ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นหวัดเฉยๆ ถ้ามีอาการแล้วรีบตรวจเลย ATK เดี๋ยวนี้ก็ 30 กว่าบาทถูกมาก เพราะฉะนั้นตรวจตั้งแต่วันแรก คืออย่างของคุณแม่เนี่ยตรวจเจอวันที่3ไม่ใช่ไปตรวจวันที่ 3 ก็คือเราชะล่าใจนั่นเองนะฮะพอเป็นแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่พอเราเป็นแล้วจะหนักก็เชื้อมันจะเข้าปอดได้อย่างเร็ว แล้วก็ไปถึงอวัยวะอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตรวจตั้งแต่วันแรกที่เป็นเลย พอรู้ว่าเป็นเนี่ยก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ก็จะป้องกันทั้งปอดทั้งหัวใจทั้งต่างๆนานาของผู้หลักผู้ใหญ่ของเราได้
ตอนนี้อาการคุณแม่เป็นไงบ้าง
นะครับ ตอนนี้โอเคแล้วฮะก็คือวันแรกนี่คือ ICU เลย แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเลยหมดสติเลยฮะแต่ว่าก็ตอนหลังก็ออกมาแล้วก็ มีเชื้อเข้าปอดอะไรทำนองนี้ แล้วก็ ลามไปถึงหัวใจแล้วก็ท่าน 84 แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วฮะแต่ว่าก็ ถ้าเทียบตั้งแต่ก่อนเข้าก่อนเป็นโควิดกับหลังเป็นโควิดแล้วมันต่างกันแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าชะล่าใจนะครับ
ตอนนั้นแอบใจเสีย
โอ้ไม่เสียได้ยังไงล่ะ ICU อ่ะ ICU ตั้ง4 คืนนะฮะแล้วก็หายใจเองไม่ได้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
อยู่นานไหม
4 คืนฮะ ICU ครับผมแต่ตอนนี้ก็ท่านโอเคแล้ว แล้วก็แต่ถามว่าสภาพ ก่อนกับหลังเนี่ยโหมันต่างกันเยอะมากก่อนนี้ก็คือแบบขี่จักรยานสามล้อเล่นในหมู่บ้านได้ แต่ตอนนี้คือเดินต้องยังประคอง เพราะฉะนั้นคือการ พักฟื้นมันคงต้องใช้เวลาเยอะขึ้นสำหรับ
ต้องมีมาตรการในการดูแลเพิ่มมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้ในที่บ้านเองอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ อ๋อก็แน่นอนฮะก็คือต้องมีคนดูแลต้องคนคอยประกบนะฮะเพราะว่าท่านยังเดินไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อนครับ
อย่างพี่กบ
แต่ก็อย่างที่บอกอย่าชะล่าใจ อันนี้เตือนไว้เลยครับ
พี่กบเครียดไหมครับกับที่คุณแม่แบบว่าแข็งแรงแบบมากๆต้องมาเป็นแบบ
ผมว่าก็เป็นธรรมชาติของคนสูงอายุนะฮะแล้วก็เวลาเป็นอะไรนิดนึงก็จะหนักกว่าพวกเรา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันไปเต็มที่ครับ
ครับ
อ่ะพี่กบก็คืออย่างที่บอกมันมาเยอะเป็นไงคะแบบบรรยากาศ
ตื่นเต้นนะอีเวนต์
อันนี้พี่กบตื่นเต้นจริงๆ
จริงๆสิถ่ายละครขนาดมีเป็น prop มันยังไม่เยอะขนาดนี้อ่ะ
อันนี้เยอะตั้งแต่ที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมาไหมคะ
เยอะที่สุดและ
ตั้งแต่เข้าวงการมา5
ไม่
ปี
เยอะที่สุดและเป็นระเบียบที่สุด
มันไม่แบบว่าชี้ดงชี้เด
ไม่ที่สำคัญคือแบบมันเป็นระเบียบมากเลยขาตั้งยี่ห้อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
มีการระยะระเบียบ
โควิดทำให้เราเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อดีครับดีครับ
แต่เมื่อก่อนมันต้องยืด
เมื่อก่อนก็เป็นยืนถือ
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
ค่ะแล้วพี่กบงานละครก็คือเหมือนเดิมไหมคะแน่น
ก็มีไม่แน่นครับไม่แน่นก็มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆก็มีเปิดแล้วบ้างจะกำลังจะปิดบ้างแล้วก็กำลังจะเปิด ปลายปีบ้าง
โดนพิษแบบละครอะไรของเขาบ้างไหมครับวิกฤตละครแบบว่าละครน้อยลงอะไรอย่างงี้มีโดนไหมครับพี่
ครับ ก็ ไม่
ไม่โดน
<laughs> ยังไม่โดนไม่หรอกผมว่าพ่อขาด
คือเหมือนหลาย
อ๋ออ๋อบทพ่อขาด
ตัวพ่อขาด
บทพ่อขายดี
บทพ่อขาย
บทพ่อขาดนะฮะ
คือหลายคนประสบปัญหาว่าด้วยแบบหลายหลายที่ไม่ได้ผลิตละครอะไรอย่าง
อ๋อ
ครับ
เงี้ยค่ะอย่างบางคนเขาโดนผลกระทบกันเยอะแต่พี่กบไม่ได้เจอผลกระทบด้านนี้
อืม
ไม่หรอกเราไม่ได้ละครเยอะแยะตั้งแต่แรกด้วยแหละเราก็ทำเรื่อยๆรับทีละเรื่องสองเรื่องอะไรแค่นี้ฮะไม่ได้รับทีแบบ 3-4 เรื่องฮะก็รับทีละเรื่องสองเรื่องก็ มันก็เลยรู้สึกปกติ
ฉะนั้นตอนนี้ที่ติดต่อมาคือบทพ่อสัก80-90%
ทั้งนั้นเลย
บทพ่ออบอุ่น
มัน 100% เลย
ร้อย
ไลน์ก็มี
บทละ
ไม่บอก
อุ้ย มันเรื่องแล้ว
ไม่เดี๋ยวนี้เวลาเล่นละครนะเขาให้เซ็นนะ
เออเออว่า
เซ็นความลับ
อ๋อ
เซ็นบ้างเป็นความลับ
อ๋อ
บอกได้แค่นี้ว่า
ถ้าหลุดก็จะโดนเท่าไหร่โดนปรับ
โดนปรับไม่พอไม่มีตังค์นะ
คือไหนๆวันนี้มางานเจมีไนน์
เออ
ครับ
อยากเป็นพ่อเจมีไนน์บ้างมาในละคร
เดี๋ยววันหนึ่งก็ได้เป็น
อ่า
เฮ้ยผมเป็นพ่อหลายคนนะคินพอสผมก็เป็นนะ
เออเออ
ใครบ้างอะ
คินพอสอ่ะคินพอส
เออเฮ้ยเขาเป็นพ่อมาทั้งวงการเหมือนกัน
โอ๊ย
พ่อทางวงการ
วายนี่เล่นมาหลายเรื่องแล้วนะ
เอ อ
ทำไมตัวพ่อซีรีส์วาย
ก็กลัวพ่อ
ตัวพ่อจริงๆตัวพ่อแบบตัวพ่อ
พ่อจริงๆ
เอาจริงๆทำงานกับน้องรุ่นใหม่เป็นไงบ้างคะน้องแบบ
ผมว่าดีฮะดีเด็กผมว่าเด็กรุ่นใหม่เขา ผมว่าดีกว่ารุ่นเราอีกด้วยซ้ำคือเขามีพื้นฐานมาเขามีความกล้าแสดงออกมากขึ้นกว่ารุ่นเรารุ่นเรามาทีเป็นหินเลยอ่ะ แรกๆอ่ะถ้าจำกันได้นะฮะหลายๆคนเนี่ยตัวเองด้วยแล้วก็ผมว่าเด็กรุ่นใหม่มีความรู้แล้วก็ได้เรียนมาทางนี้ด้วย
เออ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  ครับ
แล้วก็มีความกล้าข้อสำคัญก็มีความกล้าในการแสดง
พี่กบจากใน part งานเพลงบ้างพี่กบตอนนี้คือแบบงานโชว์งานอะไรยังพอมีไหมครับยังแบบ
ก็ยังมีฮะส่วนใหญ่เป็นงานเลี้ยงภายในงานเลี้ยงหลักสูตรนั่นนี่อะไรทำนองเนี้ยฮะแล้วก็
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เพลงเราอ่ะเป็นตำนานหลายๆเพลงที่แบบว่าไปไหนไอ้ทุกวันนี้ก็ยัง
ตำนานเลยเหรอ
มีคนร้องได้ตลอด
ตำนานมันเหมือนตายไปแล้ว
ยังไม่ตายหมายถึงว่าแบบคนแบบอยู่ในตำนานของเออ ก็ยังร้องได้อยู่
ก็จริงๆแล้วดีใจมันก็เป็นความตั้งใจผมเชื่อว่านักร้องทุกคนนะฮะมีความตั้งใจอยากจะทำเพลงให้มันอยู่ไปชั่วชีวิตสัก เพลงสองเพลงก็ยังดี
ครับ
นะฮะและในที่สุดเราก็ทำได้สองเพลง
คือ
<laughs> ขีดเส้นใต้กับปาฏิหาริย์
เออ
ตลอดไปวะพี่
ตลอดไป
โอ้ยมัน15 ล้านวิวนะ
เออ
เราเล่นไป
อย่างนี้พี่ต้องทำเวอร์ชัน
แล้ว
TikTok แล้วแหละ
โอ้อย่าเลย
เห็น
ต้องมี challenge ไหมคะ challenge TikTok
โอ้อย่าเลย
เห็นเด็กรุ่นใหม่แบบว่ามีเด็กๆร้องอะไรเงี้ยเราชื่นใจไหมแบบมีคนรุ่น
โอ้แน่นอนฮะ สัก2 เดือนที่แล้วมีเด็กเด็กเด็กกระเปียกเดียวเลยสักผมว่าไม่น่าจะเกินสัก5-6
เออ
ขวบอะ
ครับ
แล้วร้องได้อะร้องแล้วก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูร้องปาฏิหาริย์แล้วแบบโหพ่อคงเปิดให้ฟัง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้การถ่ายรูปกับเด็กๆแล้วก็เด็กๆจะพูดว่า เดี๋ยวหนูจะไปฝากคุณแม่อันนี้เป็นเรื่องปกติ
เออ
นานแล้วด้วยเป็น10 ปีละ
อืมอืมอืม
ขอถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวหนูจะไปฝากคุณแม่
เออ ครับ
แต่วันก่อนเพิ่งเจออันนี้ฮะใหม่มาก
อะไรยังไงฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เอาไปฝาก
คุณยายหนูดูละครพี่ทุกเรื่องเลยค่ะ ไปถึงยายแล้วครับ
เออทำไมถึงยายแล้ว
ผมว่ามันคงได้แหละ
แต่ แต่ก็ดีใจอยู่ลึกๆเออ
แต่ก็ยังดีใจอยู่นะฮะแต่
ก็คือขีดเส้นใต้ตลอดไป
ก็แน่นอนอ่ะอะไรขีดเส้นใต้ปาฏิหาริย์มีรักเราไม่เก่าเลยเติมไม่เต็มวันใสๆ
อ่า ก็เยอะ
ไม่แต่เงี้ยต้องบอกชื่อเพลงแล้วจำได้
มัน พี่กบมันมีสักแวบหนึ่งไหมที่คิดว่าอยากจะออกซิงเกิลใหม่ไปหน่อยสักเพลง
ออกแล้วเคยออกตอนปี58
โอ้โหนี่10 ปีแล้วนะ
10 ปีที่แล้วตอนนั้นไปรายการพิยุทธ์ด้วยนะ
อ้าว
เรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยไปด้วย
เออ
มันยังไม่ดังเลย
พี่เอามาทำใหม่อาจจะดัง
ก็เลยแบบว่าไม่เอาอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอพี่
ฝาก กลับไปดูใน YouTube ยังอยู่
เออ
ชื่อเพลง
อ๋อ
ชื่อว่าเพลงคำตอบ
ว่า
คำตอบแล้วก็มีอีกเพลงนึงออก2เพลงอีกเพลงหนึ่งชื่อว่าซ่อนเอาไว้
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่นั้นมัน10 ปีที่แล้วไงพี่แบบว่าตอนนี้ไงแบบว่าเราคิดอีกทีไหม
เราไปกดดูไปกดดูไปกดดูเอาเนี่ยฝากน้องๆไปโปรโมทอ่ะ
ไม่ อ๋อเอาแค่อันนั้นเลยอันไม่เอาอันใหม่ไม่มีแล้ว
อันใหม่ร้องไปแล้วแต่ว่ายังไม่รู้จะออกเมื่อไหร่
มีไหม โอ้ยมีเร็ว
ไม่แต่เป็นงานของโปรดิวเซอร์เขาแล้วเรารับเชิญไปร้องอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ลองไปฟังดูนะฮะคำตอบกับซ่อนเอาไว้นะฮะ
ๆอ๋อ
search ใน YouTube ยังมีครับ
เอ้าแล้ว มี
ฮะ
มีเล่นโซเชียลอะไรให้แฟนติดตามไหมพี่กบมี
มี TikTok Facebook IG ไหมคะ
IG มีอะไรไหม IG พี่กบก็ไม่มีถูกไหม
มี Facebook มี Facebook เป็น Official ครับผม
อ๋อ
TikTok IG
ผมไป search ใน IG พี่มี
ไม่มี
ลงเลย10 ปีที่แล้ว
ทำไมถึงไม่เล่น
<laughs> เออทำไมไม่เล่นโซเชียลอ่ะพี่
ออกไปเดินง่ายกว่า <laughs> คือเคยรู้มันไม่หรอกมันมีความรู้สึกว่า เอาเวลาที่เรามีไปทำนู่นทำนี่อะไรได้เยอะกว่าไปล้างรถไปออกกำลังกายไปอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเคยหลงก็ไปดื่มเหมือนกันแล้วก็
อ๋อ
เฮ้ยชั่วโมงนึงเลยเหรอที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาละอะไรเงี้ย
มันเห็นข้อดีข้อเสียมันยังไง
มันมีข้อเสียเยอะกว่านะ
อ๋อ
สำหรับตัวเองอ่ะเรารู้สึกเลยว่าถ้าเรามีเนี่ยเราจะติดมาก
อ
หืรือว่าอยากรักษาความเป็นส่วนตัวด้วยไหมคะ
ม
โอ้ไม่
หรือไม่ได้ขนาด
มันไม่มีวันเป็นส่วนตัวอีกทั้งชีวิต
<laughs>
มันไม่เคยมี <laughs> ชินแล้วครับเรื่องนั้นชินแล้วไม่ใช่
เออเออเออ
ให้ official เขาลงไป
ใช่
เออ
ก็ Official ก็ มีงานอะไรก็
ก็ไปลง
อ่าโอเคครับพี่กบครับ
แต่มีไลน์นะมีไลน์
อ่ามีไล
โอเค <laughs> ครับผม อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้คุณจะแพนลงข้างล่างไงอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างนี้เลย
ไม่ละ
พี่กบพี่กบทำนี้เรื่องชิดนิดนึงโอเคติดไมค์โอเคพี่กบหนึ่งสอง